ลบประวัติใน Google Chrome นะครับ วิธีลบประวัติใน Google Chrome ทำแบบไหนนะครับ เผื่อว่าเพื่อนยืมโทรศัพท์มือถือเราไปเล่น แล้วก็ ดูประวัติที่เราไปดูโน่นดูนี่ครับ ไม่อยากให้เขาเห็นนะครับ วิธีลบประวัติทำตามนี้ครับ ก่อนอื่นเราเปิดหน้าเดสก์ท็อปมาที่ตรง Google Chrome นะครับ กดไปที่ Google Chrome ครับ จิ้มเข้าไป ปั๊บ แล้วทีเนี้ยมันจะมีประวัติที่เราค้นหาอยู่ใช่ไหมครับ ประวัติต่างๆ ที่เราค้นหาอยู่ในเนี้ยมันจะขึ้นหมดเลย ถ้าสมมุติเราพิมพ์ตรงเนี้ยครับ มันก็จะขึ้นประวัติมา อันนี้ผมลบแล้วนะครับ มันก็จะไม่มีประวัติอะไรขึ้นมานะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ลบ มันจะขึ้นประวัติมาหมดเลยว่าเราดูอะไรบ้างคลิปโน่นคลิปนี่คลิปนั่นนะครับ ผม วิธีการลบเห็นจุด3จุดข้างบนนี้ไหมครับ กดเข้าไปเลยครับผม จุด3จุดข้างบนนี้นะครับ กดจึงเข้าไป แล้วก็มันจะมี ตรงที่เขียนว่า ลบข้อมูลการท่องเว็บ ประวัติการเข้าชม นี่คือประวัติที่ผมลบออกแล้วนะครับ มันเลยไม่มีนะครับ แต่ถ้ามีไว้ขึ้นตรงหน้าเมื่อกี้เนี่ยครับ แต่ ถ้าสมมุติเรายังไม่ลบ เรากดเข้ามาที่ลบข้อมูลตรงนี้ครับ จิ้มเข้ามาปั๊บ แล้วก็เลือกเลยครับผมเราจะลบ 15 นาทีที่ผ่านมา หรือว่าจะลบเท่าไหร่เราเลือกกดเข้าไปเลือกดูครับ มันจะมี 15 นาทีที่ผ่านมา ชั่วโมงที่แล้ว 24 ชั่วโมงที่แล้ว 7 วันที่แล้ว 4 สัปดาห์ที่แล้ว เราสามารถเลือกได้หมดเลย อันนี้ผมเลือกลบที่ตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็ลบข้อมูลเลยครับผม แค่นี้ครับง่ายๆก็ลบประวัติ ทางการท่องเว็บ Google Chrome ได้เรียบร้อยแล้วครับ